ค่ะ วันนี้แม่บีจะพาทำแกงส้มเจนะคะนี่ค่ะผักเยอะแยะมากมายสีสวยงามนะคะแกงส้มเจ เด็ดที่พริกแกงส้มนะคะพลาดไม่ได้เลยค่ะสำหรับเมนูแกงส้มเจในวันนี้นะคะเราก็จะใส่ เต้าหู้หลอดเย็นแบบสไตล์เกาหลี ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะเมนูเจวันนี้นะคะก็จะเป็น แกงส้มเจค่ะนี่เห็นผักเยอะๆแบบนี้นะจะเป็นแกงอะไรไปไม่ได้เลยนะคะนอกจาก แกงส้มเจนะคะก็ มีผักต่างๆเยอะแยะเลยนะคะแกงส้มเจของแม่บีนี่เลยค่ะจะใส่ เต้าหู้นี่ค่ะ เต้าหู้ถั่วเหลืองแบบนี้นะคะออกมาจะเป็นสไตล์เกาหลีเปล่าไม่รู้นะอ่ะลองดูก็มีเนี่ยนะคะเป็นแกงส้มเจนะคะอันนี้ต้องเป็นนี่ค่ะ แกงส้มเจค่ะซื้อได้นะคะนี่ร้านอาหารเจบางที่ก็ขายนะคะนี่เป็นพริกแกงส้มเจนะคะแล้วก็ แม่บีก็จะเพิ่มนะในส่วนของพริกแกงนะคะนี่ก็จะมีพริกขี้หนู มีเห็ดหอม มีโปรตีนเกษตรแช่น้ำนะคะแล้วก็ เต้าเจี้ยวค่ะเดี๋ยวเรามาลงมือทำพริกแกงส้มเจกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ โอเคค่ะก็ เดี๋ยว ส่วนของเครื่องแกงนะคะนี่แม่บีก็จะใส่ โปรตีนเกษตร เนี่ยค่ะแช่น้ำแล้วนะคะเห็ดหอมก็แช่น้ำให้นิ่มแล้วนะคะแล้วก็พริกขี้หนูค่ะ ใส่ลงไปให้หมดเลย ใช้ดอกเดียวพอค่ะนี่ดอกใหญ่มาก แล้วก็เดี๋ยวใส่นี่ก่อนดีกว่า เป็นเต้าเจี้ยวนะคะ ใช้แทนกะปิ ใส่ลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะพอแล้วค่ะ แล้วก็ตามด้วยพริกแกงส้มนะคะ สักเนี่ยค่ะหนึ่งช้อนโต๊ะ เอาแบบพูนๆเลยก็ได้ อันนี้มันหนืดอาจจะปั่นไม่ได้นะแม่บีจะเติมน้ำนิดนึง ละเอียดแล้วนะคะนี่ ก็ประมาณนี้ โอเคแม่บีก็ตั้งน้ำรอไว้แล้วนะคะ น้ำก็เดือดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็ใส่ พริกแกงที่ปั่นเมื่อกี้นี่นะคะลงไปเลยค่ะ แล้วก็ส่วนที่ติดกระโถนะคะแม่บีก็เติมน้ำ เพิ่มลงไป เห็นไหมน้ำแกงข้นเชียวนะคะแม่บีก็ เพิ่มส่วนผสมของโปรตีนเกษตรนะคะแล้วก็เนี่ยค่ะเห็ดหอมเนื้อของเห็ดหอมนะคะ ทำให้น้ำดูข้นเนาะ อืมโปรตีนเกษตรก็ใช้แทนเนื้อสัตว์นะคะ เราก็เพิ่มนะคะนี่ค่ะ รสชาติความหอม อีกระดับหนึ่งนะคะโดย แทนกลิ่นเข้มข้นด้วยใบมะกรูดค่ะ แล้วก็ปรุงรสเลยนะคะ เดี๋ยวแม่บีก็จะปรุงรสนะคะใช้ รสดีค่ะ ประมาณครึ่งช้อน ส้มมะขาม ก็น้ำตาลปี๊บค่ะ ในส่วนของเครื่องปรุงตัวนี้ก็จะใกล้เคียงกับแกงส้มธรรมดานะ แต่เปลี่ยนจากน้ำปลาเป็น ซีอิ๊วขาวแทนนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ ปิดท้ายด้วยเกลือสักเล็กน้อยนะคะ ชาตินี้ก็ปรุงได้ตามชอบนะคะ ใครชอบหวานนำเปรี้ยวนำนะคะก็ ปรุงได้นะคะแกงส้มนะก็จะ เอ่ออยู่ประมาณสามรสนะคะอันนี้แต่ว่าอันเนี้ยเป็นเจนะคะมันก็อาจจะได้กลมกล่อมประมาณนึงนะคะก็จะออก เอ่อเพราะว่ามันไม่มีเนื้อสัตว์เลยนะคะแม่บีก็พยายามที่จะใช้ส่วนผสมต่างๆแทน อ่าโอเคค่ะใช้ได้ แล้วก็ใส่ผักนะคะที่สุกยากนะคะก็คือเนี่ยค่ะ ใช้เท้าแต่ว่ามีหั่นหั่นชิ้นเล็กๆแล้วนะคะก็ จะช่วยให้สุกได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ซอยเป็นชิ้นบางๆแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ เอาล่ะค่ะหลังจากที่เราใส่ไชเท้านะคะเป็นผักที่สุกค่อนข้างยากนะคะ ก็ปิดฝาค่ะแล้วก็รอให้ไชเท้าสุกนะคะแล้วเราค่อยมาใส่ผัก ชนิดอื่นตามลงไปค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาเปิดดูไชเท้ากันนะคะ แม่บีตั้งเวลาไว้ที่ยี่สิบนาทีแล้วแต่ว่ายังเหลืออีก นะคะตอนนี้ผ่านไปประมาณสิบห้านาทีนะคะยังก็ยังไม่สุก ถึงขั้นเปื่อยนะแต่ว่าก็เริ่มใสแล้ว ก็จะมาใส่กะหล่ำค่ะผักอันต่อไปนะคะก็จะเป็นกะหล่ำปลี เราก็จะใส่ กะหล่ำปลีเพราะว่ามันยังมีส่วนที่หนาๆของกะหล่ำปลีตัวนี้นะคะแม่บีก็จะใส่ลงไป เอาค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมา เคี่ยวกันต่อ ให้ครบเวลานะคะก็จะเหลืออีก ห้านาทีนะคะ ตัวไชเท้าของแม่บีก็คงจะเปื่อยพอดีแล้วก็สุกไปพร้อมกับกะหล่ำนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันอีกรอบหนึ่ง เอาละค่ะกะหล่ำปีของแม่บีก็เนี่ยนะคะสุกไปพร้อมกับไชเท้าแล้วนะคะ ใส่ผัก ใส่ผักส่วนที่เหลือต่อเลยค่ะ มีถั่วฝักยาว แล้วก็ดอกแครนะคะ ใส่ลงไปเลยพร้อมกันนะคะเพราะว่าถั่วฝักยาวก็จะ แบบกรุบๆกรอบๆนะคะ ครบเวลา ดอกแครก็สุกไม่ยากนะคะ หลังจากใส่ดอกแครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาใส่ นี่เลยค่ะตัวเต้าหู้หลอดกันนะคะเป็นเต้าหู้ถั่วเหลืองนะคะ เอาละค่ะ หลังจากที่ เราใส่ ดอกแคนะคะแล้วก็ถั่วฝักยาวนะคะเราก็ตามด้วยเต้าหู้หลอดนะคะ ทีนี้เราก็ปิดฝานะคะรอให้ ผักสุกนะคะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะสำหรับแกงส้มเจ เอาละค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ แกงส้มนี่เลยค่ะ แกงส้มเจใส่เต้าหู้หลอดของแม่บี พร้อมเสิร์ฟกันแล้วล่ะค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ แกงส้มเจใส่เต้าหู้ถั่วเหลืองของแม่บี ถั่วเหลืองนุ่มๆนะคะ กินคู่กับรสชาติแกงส้มนะคะ ก็ได้ความอร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ อืม เข้ากันดีมากๆเลยอ่ะสำหรับ แกงส้มใส่เต้าหู้ถั่วเหลืองนะคะ รสชาติเข้ากันดีมากเลยนะคะ แกงส้มกับเต้าหู้ถั่วเหลืองนะคะ ก็เข้ากันอย่างลงตัวมากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะ แกงส้มเต้าหู้ถั่วเหลืองเจนะคะ ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่แม่บีมานำเสนอนะคะ เพื่อนๆลองไปทำกินดูนะคะสำหรับวันนี้แม่บีก็ต้องขอตัวเพื่อนๆลาไปก่อนละค่ะ